สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่รายการ Start Small เริ่มต้นเล็กเปลี่ยนแปลงใหญ่ ผม เอส ครับ วันนี้ผมอยากชวนคุณมาคุยเรื่องที่เปลี่ยนชีวิตผมได้จริง ๆ เรื่องของวินัย สิ่งเล็กๆ ที่เรามักมองข้าม แต่จริงๆ แล้วมันคือรากของทุกความสำเร็จ
หลายคนมีความฝัน แต่มีไม่กี่คนที่ได้มันมา ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่งพอ แต่เพราะเขาไม่ต่อเนื่องพอ แรงบันดาลใจทำให้เริ่ม แต่วินัยทำให้ถึง ทุกเป้าหมายต้องเดินผ่านช่วงที่ไม่มีแรง และช่วงนั้นเองคือจุดที่คนส่วนใหญ่หยุด แต่คนที่มีวินัยจะเดินต่อ
หลายคนอยากมีเงิน อยากลงทุน อยากอิสระ แต่พอพูดถึงคำว่า วินัยการเงิน ทุกอย่างเหมือนยากขึ้นทันที แต่จริงๆ แล้วมันเริ่มง่ายกว่าที่คิด มันเริ่มจากเก็บให้ได้วันละนิด ลงทุนเท่าที่มี ไม่ใช้จ่ายเกินจำเป็น คุณไม่ต้องรวยก่อนถึงจะเริ่มเก็บ แต่คุณต้องเริ่มเก็บก่อนถึงจะรวย สมมุติคุณออมวันละ หนึ่งร้อย บาท ใน หนึ่ง เดือนคือ สามพัน ใน หนึ่ง ปีคือ สามหมื่นหกพัน และใน ห้า ปีคือมากกว่าแสนแปด แถมคุณจะได้นิสัยของคนเก็บเงินติดตัวตลอดชีวิต
การลงทุนที่ดีที่สุดไม่ใช่หุ้นหรือทอง แต่มันคือตัวคุณเอง คุณอาจไม่มีเงินเยอะ แต่คุณมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันกับคนที่สำเร็จทุกคน ต่างกันแค่ เขาใช้เวลาอย่างมีวินัย อยากเปลี่ยนชีวิตต้องเริ่มจากเปลี่ยนนิสัยที่ใช้เวลาในแต่ละวัน อ่านหนังสือวันละบท ออกกำลังกายวันละ สิบห้า นาที หรือฝึกพูด ฝึกคิด ฝึกเขียนวันละนิด สิ่งเล็กๆ เหล่านี้จะสะสมเป็นทักษะที่เปลี่ยนอนาคตคุณได้
หลายคนคิดว่าวินัยเป็นพรสวรรค์ แต่จริงๆ มันคือกล้ามเนื้อทางใจ วันแรกอาจยาก วันที่สองยังไม่อยาก แต่วันที่สามมันจะเริ่มง่ายขึ้น วินัยไม่ใช่การบังคับตัวเอง แต่มันคือการฝึกให้ตัวเองเลือกสิ่งที่ถูกแม้ไม่อยากทำ เพราะเราจะไม่มีวันเปลี่ยนชีวิต ถ้าเรายังทำแค่ตอนรู้สึกอยากทำ
เราแต่ละคนมีเวลาเท่ากันวันละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ผลลัพธ์กลับต่างกันราวกับอยู่กันคนละโลก บางคนเดินไปข้างหน้าเร็วมาก บางคนกลับอยู่ที่เดิมทั้งที่เหนื่อยไม่แพ้กัน เพราะคนที่โตไวไม่ได้ทำมากกว่าเสมอไป แต่เขาจัดการเวลาได้ดีกว่า เราแต่ละคนมีเวลาเท่ากันวันละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ผลลัพธ์กลับต่างกันราวกับอยู่กันคนละโลก บางคนเดินไปข้างหน้าเร็วมาก บางคนกลับอยู่ที่เดิมทั้งที่เหนื่อยไม่แพ้กัน เพราะคนที่โตไวไม่ได้ทำมากกว่าเสมอไป แต่เขาจัดการเวลาได้ดีกว่า
เรามักจะใช้คำว่าไม่มีเวลา แต่จริงๆ แล้วเวลาไม่ได้หายไปไหน เราต่างหากที่ใช้มันโดยไม่รู้ตัว คนที่ไม่มีเป้าหมายจะใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ ลองถามตัวเองดูครับ วันนี้คุณใช้เวลาไปกับสิ่งที่พาคุณเข้าใกล้เป้าหมายหรือยัง หรือคุณแค่ใช้เวลาให้วันมันผ่านไปอีกวัน
ทุกคนอยากประสบความสำเร็จ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่วางแผนก่อนเริ่ม คนที่มีแผนจะชนะคนที่มีแต่แรงฮึด การวางแผนไม่ต้องใหญ่โต เริ่มง่ายๆ แค่รู้ว่า ฉันจะทำอะไรในแต่ละวัน สิ่งนี้พาฉันเข้าใกล้เป้าหมายไหม ถ้าไม่ใช่ ฉันจะตัดมันออก การรู้ไม่ทำอะไรสำคัญพอๆกับการรู้จะทำอะไร บางคนทำงานหนักจนลืมหายใจ บางคนพยายามทุกทางแต่หมดแรงเร็ว ไม่ใช่เพราะขี้เกียจ แต่เพราะไม่มีระบบพักใจ การจัดระเบียบชีวิตไม่ใช่การบังคับ แต่มันคือการจัดสมดุลระหว่างสิ่งที่ต้องทำกับสิ่งที่เติมพลังให้เราอยู่ต่อได้ อย่าทำงานหนักจนลืมพัก อย่าพักจนลืมเดิน ชีวิตที่ดีคือชีวิตที่เดินไปข้างหน้าได้อย่างสม่ำเสมอ
เคยไหมครับ ตื่นมา เปิดมือถือ ดูข่าว ดูโซเชียล แล้วหมดแรงตั้งแต่เช้า โดยที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นั่นแหละครับ คือโหมดอัตโนมัติ เรากำลังใช้ชีวิตแบบตอบสนอง ไม่ใช่ชีวิตแบบเลือกเอง ชีวิตจะเปลี่ยนเมื่อคุณเริ่มเลือกสิ่งที่สมองไม่เคยเลือกให้
เริ่มต้นง่ายๆ ตื่นเช้า สิบห้า นาที โดยไม่จับโทรศัพท์ เขียนสิ่งที่อยากทำในวันนั้น ขอบคุณสิ่งเล็กๆ ก่อนเริ่มวัน สิ่งเล็กๆ เหล่านี้จะค่อยๆทำให้ใจของคุณนิ่ง และชีวิตจะเริ่มชัดเจนขึ้น
วินัยคือเครื่องยนต์ แต่การจัดเวลาคือพวงมาลัย ถ้าคุณมีวินัยแต่ขับผิดทางคุณจะเหนื่อย แต่ถ้าคุณมีแผนดีแต่ไม่ขับเลย คุณก็ไม่ไปถึงไหน ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ เท่ากับวินัยบวกการจัดเวลาอย่างมีเป้าหมาย ชีวิตไม่ได้ต้องทำทุกอย่างพร้อมกัน แค่ทำสิ่งสำคัญก่อน อย่ากลัวที่จะจัดระเบียบชีวิตครับ เพราะการจัดระเบียบไม่ใช่การจำกัดตัวเอง แต่มันคือการปลดปล่อยตัวเองจากความวุ่นวาย และเมื่อคุณเริ่มใช้เวลาอย่างมีทิศทาง ชีวิตจะไม่ต้องเร่ง แต่มันจะเดินอย่างมั่นคง
หลายคนเริ่มต้นได้ดี แต่หยุดกลางทาง ไม่ใช่เพราะขี้เกียจ แต่เพราะหมดแรงและหลงลืมเหตุผลที่เริ่ม แรงบันดาลใจทำให้เริ่ม วินัยทำให้ไปต่อ แต่ความเข้าใจในเป้าหมายทำให้ไปถึง
จุกครั้งที่รู้สึกหมดไฟ อย่าพยายามหาความฮึกเหิมใหม่ๆ แค่ย้อนกลับไปจำว่า คุณเรื่องทำสิ่งนี้ไปทำไม บางคนเริ่มเพื่อครอบครัว บางคนเริ่มเพื่ออิสระ บางคนเริ่มเพราะอยากมีชีวิตที่ดีกว่าเมื่อวาน
แรงใจที่ยั่งยืนมาจากเหตุผลที่ลึกพอ ลองจดไว้เลยครับ ฉันเริ่มเพราะอะไร แล้วอ่านมันทุกครั้งที่อยากเลิก แรงบันดาลใจไม่ใช่ของที่หาได้ทุกวัน แต่ระบบวินัยคือสิ่งที่อยู่กับเราได้ตลอด สร้างระบบเล็กๆ ให้ตัวเอง เช่น ตั้งเวลาเดียวกันสำหรับสิ่งสำคัญทุกวัน บันทึกความก้าวหน้าไว้สั้นๆ ก่อนนอน ติดตามผลเล็กๆ ทุกสัปดาห์ แรงบันดาลใจพาคุณเริ่ม ระบบที่ดีพาคุณถึง
มนุษย์ทุกคนต้องการความรู้สึกสำเร็จ ถ้าเรารอเฉลิมฉลองแค่ตอนสุดท้าย เราจะหมดแรงก่อนถึงเส้นชัย ลองให้รางวัลเล็กๆ กับตัวเองทุกครั้งที่ทำได้ เช่น กาแฟแก้วโปรด หลังทำงานเสร็จ ดูซีรีส์ตอนหนึ่ง หลังเก็บเงินครบเดือน หรือแค่พูดกับตัวเองว่า ฉันเก่งมากแล้ววันนี้ อย่ารอให้ถึงปลายทางถึงจะยิ้ม ยิ้มให้กับทุกก้าวที่ยังไม่หยุดเดิน
บางวันเราทำได้ดี บางวันเราทำไม่ได้เลย และมันปกติมาก วินัยไม่ได้แปลว่าต้องสมบูรณ์แบบ แต่มันหมายถึงคุณไม่ยอมแพ้ในวันแย่ๆ ถ้าวันนี้พลาดไม่เป็นไร แค่กลับมาใหม่พรุ่งนี้ เพราะคนที่ไม่หยุดพยายาม สุดท้ายคือคนที่ชนะจริง ๆ
สิ่งแวดล้อมมีพลังมากกว่าที่คิดครับ ถ้าคุณอยู่รอบๆคนที่หมดไฟ คุณจะมอดตาม แต่ถ้าคุณอยู่ใกล้คนที่พยายาม คุณจะมีไฟโดยไม่รู้ตัว พลังของการไม่อยู่คนเดียว คือเชื้อไฟที่ต่ออายุวินัยของเรา หาเพื่อนร่วมทาง หรือฟังสิ่งที่เติมแรงใจให้คุณต่อเนื่อง ไม่ต้องเป็นกำลังใจใหญ่โต แค่พลังเล็กๆ ที่ทำให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้สู้คนเดียว
จำไว้นะครับ การรักษาวินัยไม่ใช่เรื่องของความสมบูรณ์แบบ แต่มันคือเรื่องของความสม่ำเสมอ คุณไม่ต้องทำให้ดีทุกวัน แค่ไม่หยุดทำในวันไหนเลยก็พอ วินัยไม่เคยหักหลังใคร และวันหนึ่งมันจะตอบแทนคุณด้วยชีวิตที่คุณฝันไว้
มีคนเคยพูดว่า วินัยคืออิสรภาพ และผมเชื่ออย่างนั้นจริง ๆ เพราะทุกครั้งที่คุณสร้างวินัย คุณไม่ได้จำกัดตัวเอง คุณกำลังปลดปล่อยตัวเอง จากสิ่งที่เคยควบคุมคุณอยู่
ชีวิตที่ไม่มีระบบจะเหนื่อยกับการเริ่มใหม่ซ้ำๆ แต่ชีวิตที่มีวินัยจะเดินไปข้างหน้าโดยไม่ต้องใช้แรงมาก เพราะเมื่อคุณทำสิ่งดีๆ ซ้ำพอมันจะกลายเป็นนิสัย และเมื่อมันกลายเป็นนิสัย คุณจะใช้พลังน้อยลง แต่ได้ผลลัพธ์มากขึ้น วินัยเปลี่ยนสิ่งที่ยากให้กลายเป็นสิ่งธรรมดา
หลายคนเข้าใจผิดว่า อิสระคือการไม่ต้องทำอะไร แต่จริงๆ แล้วอิสระคือการเลือกได้ว่าจะทำอะไร โดยไม่ถูกบังคับจากความกลัวหรือความขี้เกียจ วินัยคือการเลือกทางที่ถูก แม้จะไม่ง่าย เมื่อคุณมีวินัยทางการเงิน คุณจะไม่ต้องกลัวสิ้นเดือน เมื่อคุณมีวินัยกับสุขภาพ คุณจะไม่ต้องกลัวเจ็บป่วย และเมื่อคุณมีวินัยกับเวลา คุณจะไม่ต้องกลัวเสียโอกาสในชีวิต ลองมองวินัยเหมือนเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนที่คอยเตือน คอยดึงเราให้ไม่หลงทาง มันอาจไม่สนุกนักตอนเริ่มต้น แต่มันคือเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุด เพราะมันจะอยู่กับเราทั้งตอนที่เหนื่อย และตอนที่ไม่มีใครเชื่อว่าเราทำได้ วินัยคือเพื่อนที่เงียบ แต่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนตัวเองในวันเดียว แค่เริ่มทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำทุกวัน แล้วเวลาจะทำสิ่งยิ่งใหญ่แทนคุณ ผลลัพธ์ไม่เกิดจากวันพรุ่งนี้ แต่มันเกิดจากสิ่งที่คุณทำวันนี้ซ้ำๆ คุณไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องเก่งที่สุด แต่ต้องซื่อสัตย์กับสิ่งเล็กๆ ที่ตั้งใจจะทำทุกวัน
ในทุกตอนที่ผ่านมา เราได้พูดถึงการเริ่มจากศูนย์ การเดินช้าๆ อย่างมีวินัย และการเปลี่ยนสิ่งเล็กๆ ให้เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่
จำไว้นะครับ ทุกผลลัพธ์ใหญ่ในชีวิต เริ่มจากการตัดสินใจเล็กๆ ในวันนี้ อย่ากลัวที่จะเริ่ม อย่ากลัวที่จะช้า เพราะทุกก้าวที่ไม่หยุดเดิน คือก้าวของผู้ชนะ ผมเอส จากรายการ Start Small ขอฝากไว้ว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนของชีวิตตอนนี้ คุณสามารถเริ่มใหม่ได้เสมอ
ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ ถ้ารายการนี้ให้แรงบันดาลใจกับคุณ อย่าลืม กดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปของ Start Small เราจะเติบโตไปด้วยกัน ทีละนิด